อ่าเก่งทุกอย่างครับผมหามิมยังเก่งนี่มาให้น้ำไก่อีกแล้วกลับมาจากหามิมเจ้าตัวเล็ก นี่ครับผม ตัวนี้ของเขาเก่งครับ
แต่เสียงเดียวสู้ไอ้หม้อไม่ได้
<laughs> อันนี้ของผมครับผม เลี้ยงไก่ชนด้วยครับผม แต่ก็ไม่เคยเอาไปตีไหนสักทีมีแต่มาซ้อมกันเล่นๆครับ
หาแต่งตัวเร็วๆที่สวยเนี่ย
อ่าไอ้น้ำไก่นะครับ อ่านี่พ่อเขาตัวจริงเลยนี่ มองกล้องหน่อยสิ <laughs> หวัดดีท่านผู้ชมดิ
ครับ
เออเนี่ยครับพ่อเขาตัวจริงเลยครับผมผมมันแค่ตัวปลอม <laughs>
มองอะไร
นี่เลี้ยงตีใช่ไหมลูกให้น้ำอย่างเงี้ยจะไปตีกับใครอ่ะ
ถ้าคนบางนาคดูถ้าคนบางนาคดูเขาแค่นี้กันอีกแล้ว
อ่ะไปครับผมเดี๋ยวรอชมคลิปได้ครับ
ให้หลับตัว
คลิปตีมิมนะครับผม ก็วันนี้ได้หลายลังอยู่นะครับเอาไปนอนทำไมไม่ได้ซ้อมมันนะ <laughs> เอามานอนทำไม
เออ ให้นอน
<laughs> ไปเดี๋ยวชมคลิปครับผมคลิปตีมิมเจ้าตัวเล็กตีด้วยครับผม
เวียดู
สวัสดีครับ แหม่ แยกกันหาก็เจ้าตัวเล็กเดิน ผมเดินในคลองเจ้าตัวเล็กเดินข้างบนเผลอเดี๋ยวลงไปตีเองครับผม แล้วตีสองลังแล้วด้วยเดี๋ยวจะให้ดูครับผม นู่น อยู่ข้างในนู่น ไม่บอกพ่อด้วยนะว่าเจอ แอบไปตีเองเลยครับผม สวยไหมหนู อ่าเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูครับผม แหมเก่งกล้าวิชาแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่เรียกพ่อแล้วอ่ะ
นี่ตัวผู้นี่หว่า
มีตัวผู้ไงไหนมาดูดิ <laughs> เก่งขึ้นเยอะ
เพราะมันรัดตีขึ้นยาก
อ้าวพอถ่ายคลิปอยู่ อ่า เนี่ย ถ้าถ้าหนูตีเก่งขนาดเนี้ยหนูอยากกินมิมหนูก็กินได้เลยเนี่ยตีเองได้เลย เนาะ <laughs> เออ
โอ้ย
โอ้ยหัวน้ำสวยครับผมดูเห็นแล้วครับผมนู่น
เฮ้ย เกือบล่อแตกเลย
เออเออเออ ไหนมาดูที่ลูก โอ้โหมีตัวผู้อย่างที่ที่เขาว่าจริงๆครับผม
เกือบโดนหัวน้ำเลย
อ่าสวัสดีกล้องดิลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมัน อ่ะดูดิไหนดูดิ สวยครับผมหัวน้ำ เนี่ยแอบตีเองซะแหละไปเดี๋ยวไปดูอีกหลังที่เขาตีมาหลังแรกเขาก็ไม่บอกผมก็ไม่ได้ทำคลิปไปดู นะครับ ไป
ไว้งี้แหละ
วันนี้มากันสามคนครับผม
ว่าหากินจะได้รู้ เชื่อดิ
เดี๋ยวดูที่เขาตีมาลัง นี่ครับผม หัวน้ำสวยด้วยใหญ่ด้วยครับผมเกสรถึงชั้นล่างเลยครับ
หมอระวังตีนลงนะลูก
ไปเดี๋ยวไปหาต่อครับผม ระวังถลายลงไปลูก เจอนี่อีกหนึ่งหลังแล้วครับผม อยู่ก็สนนครับผม ต้นพุทรา รู้สึกว่าจะ อ่อนด้วยแต่มีน้ำแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวขอเอาเลยครับผม อ่ะเสร็จแล้วครับผมดูหัวน้ำครับ มีตัวอ่อน นิดๆครับผมไป หาต่อครับผม อ่ะเดินในคลองแล้วเงยขึ้นมาเลยครับผม นะครับผม นี่เจ้าตัวเล็กมองเห็นนี่ <laughs> เต็มแผ่นอีกแล้วรังเนี้ย
เฉยๆเลย
นู่นครับผม ไป ลุยกันครับ สวยรังเนี้ยเชื่อเหอะ ไม่เชื่อเดี๋ยวเอามาให้ดูไปครับผม อ่ะเต็มอย่างที่ผมว่าไม่ใช่เต็มรอบแรกเต็มรอบสอง <laughs> ดูมีพลาดอีกแล้วมาเดี๋ยวพ่อส่งให้เขาก่อน
มาแม่
สวยครับผมดูหัวน้ำดิ
มีกี่ลูกตรงนั้นนะหมอ
ปิดตาสวย ขึ้นไปให้ดีลูก โอ้โหดูมีพลาดได้ แต่ก็เต็มอย่างที่ว่าครับผม
เอ้ยโดนหัวน้ำแล้วหมอหมดเลย
กากมะพร้าวไม่รู้จะถือไว้ทำไม
ก็หนูกลัวมันมาก
กูก็บอกแล้วว่าหัวน้ำหัวน้ำก็เห็นกากมะพร้าว
แปะสิ มันมีกากอยู่ข้างในอ่ะ
เละสุดเลย
ตีเมื่อกี้ยังไม่ไปไหนเลยเจ้าตัวเล็กบอกเจออีกแล้ว อ่อนลึก <laughs>
ไม่รู้
อ๋อมีหัวน้ำแล้วหัวน้ำใหญ่ โหนกข้างบนเลยตัวผู้ตัวผู้ <laughs> ตัวผู้อีกแล้วพลาดเปล่า นู่นครับผมไปเดี๋ยวผมก็ตีลงมาดีกว่าไปครับ แม่เป็นน้ำสองหัวครับผม นี่หนึ่งหัวนิ้วผมไปโดนรูโบเลยนี่อีกหัวไหน นี่ครับผมแต่อ้าว มานี่เนี่ยครับผมไปมันเทินกันอยู่ ไปครับผมเป็นมิมตัวผู้หัวน้ำดีครับ
หัว รังเดียว
หาใหม่ เอามาคลองที่ผมเล่นน้ำเมื่อวานที่ว่าได้มิมไปหนึ่งลังนะครับผมคลิป ที่ ได้ดูกันนะครับผมเลยมาเจอสามลังเลยวันนี้มาลองดูกันก็เจอครับผมไอ้หนูแตกแล้วเร็ว
เออกูไม่เห็น ก็บอกแล้วว่าให้เอากากมะพร้าว
ออกมาก่อน บอกให้เอากากมะพร้าวเอา เดี๋ยวก็ต่อยตายเลย
แม่มอง คนมอง
เจอไว้สามลังครับผมเดี๋ยวไปตีให้หมดเลยอยู่ฝั่งนู้นอีกลังใส่จะลงน้ำอีกแล้วนะครับ เมื่อวานมาเล่นน้ำกันมัน เลยเจอกันไว้ลังที่ ตีไปทำคลิปก่อนนะครับผม เดี๋ยว จะถ่ายดูครับผม สามลังให้เจ้าตัวเล็กตีลังนี้ก่อนครับผม
เดี๋ยวเดินไปให้มันหวั่นเถอะเป่าก่อนเออเป่า
ไม่แต่ไม่เต็ม
หัวน้ำสวย
มันอยู่กับไม้
น่ะบอกว่าอย่าไปเป่าที่ไฟ เป่าควันเป่าควันใส่ไปที่มิม ไปเป่าที่ไฟมันก็ไม่ เอ๊ะพูดคำไม่รู้เรื่องเนาะ
คนจำไม่ได้
มีตัวอ่อนแล้วอย่างเงี้ย
คนก็น่าจะติดแยะ
แข็งเนี่ย กันไกรก็พอสอนยังไงอะบอกให้จับไปปลายเอ้ย
โอ้ หมายกิ่ง
ร้อนว่ะ
กิ่งแทงอีกพ่อ
เอาตัดมาเลย
กิ่ง
เอากาบมะพร้าววางเลย จับปลายตัดเลย
อย่างเงี้ยนะ
อืม สวยรังเนี่ยสวย
เฮ้ยมองไม่เห็นเนี่ย
เขย่า เผื่อมันจะอยู่ที่เก่ามั่งเขย่าไว้ตรงนั้นเนี่ยเออ
โอ้ต้นนี้
มีไหม
ไม่มีโอ้
ไม่มีเลย
โอเค
จะทำอะไร ออกเลย
โดนกิ่ง
อืมมาขึ้นมา
โดนกิ่งแล้ว
ไหนมาดูดิ โอ้โหน้ำสวยครับผมแต่ยังไม่มีตัวอ่อน
ไป
มาดูสิมาดูสิ
ตาม สวยเนาะ
เก็บไฟไป
เดี๋ยวปะก่อนพ่อ
หัวน้ำสวยครับผม
เดี๋ยวปะก่อน
ไปเดี๋ยวไปดูอีกรังที่ผมเห็นกันก่อน ไปครับ อ่ะรังนี้หัวน้ำใหญ่ครับผมโอ้โห รังนี้อาจจะสวยอีกครับผม ผมอ่านว่ามีตัวอ่อนแน่นอนนะเนี่ย แต่คงอาจยังไม่เต็มนะครับขาวโบ๊ะเลย นู่น เห็นเชิงแล้วครับผมนี่ครับ ไปเดี๋ยวผมขอขึ้นไปตีก่อนครับ อ่ะลงมาแล้วครับผมเกือบไม่ได้ดีเลย นี่ครับผม คอนมาหักตรงหัวน้ำพอดีเลย สวยครับ ไป เดี๋ยวไปดูกันใหม่เดี๋ยว ขากลับจะถ่ายฝั่งนู้นให้ดูครับผมเดี๋ยวจะว่ายน้ำไปตีกัน
เล่นน้ำอีกแล้ว
ไปครับ อ่ะเกียมลงแล้วครับผม <laughs> มิมอยู่ฝั่งนู้นเนี่ยเจ้าตัวเล็กเกียมลงเล่นน้ำเกี้ยว เออ
มาแล้ว
นู่นครับผมมิมอยู่ฝั่งนู้นเลย เดี๋ยวผมจะข้ามไปตีครับผม นู่นดำๆนู่นครับผม
โอ้โหโหลมชิบหายเลยว่ะพ่อตรงเนี้ย
อ่าเนี่ยครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผมกดแชร์ฝาก subscribe นะครับผมนู่นลงแล้ว
ได้แล้ว
<laughs> ร้อนไงหนู เย็นสบายไหม
สบายเชียวว่ะ
เนี่ยวันนี้ก็มาสองคนเอ้ยสามคนนะครับเจ้าตัวเล็กแล้วก็แฟน
นี่ ไอ้มันก็เป็นแบบเนี้ย
นะครับ ไปเดี๋ยวผมไปตีมิมก่อนครับผมหมานด้วยวันนี้
พ่ออย่างดูตรงนู้นก่อนเผื่อมี
หากี่ กี่ครั้งก็หมานครับผม
มากี่ครั้งก็มาที
ไปครับผม ลุย มิมรังนี้ก่อนครับ เนี่ยครับผม โดนไปสองแม่ดูหัวน้ำครับผม ใหญ่โตหลังแก่ผมเลยตัดหลังพาดไว้ไอ้ที่นั้นหนานี่เกสรทั้งนั้นเลยหนูบิดเกสรให้เขาดูดินี่ครับผม
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> แต่ไอ้ไอ้ที่แหว่งแหว่งนี่นะครับผมโดนไม้แบบว่าลมมันพัดปาดไปปาดมาแต่ก็เยอะนะครับผม เอาไปครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับผมไปหนู
สวัสดีครับ